London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Hello? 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 Uh, hello, hello, hello. And I give you is this future, and this is this is much much true. Is this uh Five Nights at Freddy three <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ casting เกมที่พวกคุณไม่เคยคิดที่จะอยากดูหรือข้ามของผมไปเลยนะครับ แล้วก็ไปดูของคนอื่น ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Five Nights at Freddy's 3 มาเรามาต่อกันในคืนที่ ห้า นะครับ หลังจากที่ เอ่อคืนที่ สี่ นะครับผมก็เอาตัวรอดจากคืนที่ สี่ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเรามาต่อกันคลิปนี้นะครับ เราจะผ่านคืนที่ ห้า ไปได้ไหมมาเราไปเอาใจช่วยกันด้วยกัน Let's so fucking go. โอเค มาขออนุญาตปิดเสียงไปนะครับ ยังไงก็ฟังไม่ทันอยู่แล้ว มาเบื้องต้นนะครับ เรียกมันมาก่อนเลย แคมที่สิบอ่า โอเค อยู่ไหนเอ่ย มาไหม มาไหมไม่มาด้วยยิง ยิงไม่มาด้วย เรียกอีกที เรียกอีกที โอเค รีบกลับไปซ่อม audio ดีเอ่อ device เอ้ยทำไมมันซ่อมนานวะ มันซ่อมนานผิดปกติ มันซ่อมนานกว่ากว่าเดิมอ่ะ โอเค ปิดในส่วนของกล้อง สิบห้า ไว้ก่อนนะ โอเค เรากลับไปเรียกมันกลับมา โอเค สำรวจ สำรวจ เอาตอนนี้มันอยู่เจ็ดนะครับ ตอนนี้มันอยู่เจ็ดโอเค ไม่เป็นไร เรียกมา เรียกมา โอเค ตอนนี้มันอยู่เจ็ด แวนดีเลเอ่อ audio ซ่อม audio ก่อน ซ่อม audio ก่อน โอ้ เสียง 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 โอ้ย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  มันขึ้นมาแล้ว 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 อยู่ไหน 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 เรียก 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 Foxy มาไงวะ โอ้ เฮ้ยใครเรียก Foxy มาวะ โอ้โห ไม่ทันตั้งตัว ซ่ากับแบบสั่นๆนะยังไม่ค่อยมั่นใจ โอ้โห โหด เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวจริงๆนะ แม่ง ตกใจเล็กน้อยถึงมากที่สุด ตกใจหมดเลยนะ ไม่คิดเลยอะว่าจะมายืนตรงนี้อะ รู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยนะ <laughs> โอเคเรียกมันมา โอเคไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ยังอยู่กล้องที่สิบอยู่เลยโอเค ไปซ่อมซ่อม โอเคซ่อมรอไว้เลยนะครับ มันจะได้ไม่เสียบ่อยๆเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรียกตัว Phantom เออไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้เรียกตัว Springtrap เนี่ยได้ดีที่สุดนะครับ เราก็ควรที่จะต้องทำเอามาซ่อมดิโอ้ยยกไปกัน ทำไมกูไม่ซ่อม ventilation ก่อนไอ้ควายเอ้ย โถ่เอ้ยเร็ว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  เร็วรีบเรียกรีบเรียกรีบเรียกเรียกมันมาเรียกมันมา เร็วเร็วเร็วแล้วกลับไปซ่อมกลับไปซ่อมด่วนด่วนด่วนโอ้ยมันขึ้นมาแล้ว เร็วเร็วครับเร็วเร็วเร็ว โอ้ยกูว่ากูไม่รอดแน่เลยว่ะ โอ้ย เร็ว เร็ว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 โอ้ยโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วเรียกเรียกเรียกโอ้ ไม่ทันน่ะ ไม่ทันน่ะเร็วเร็ว เรียกก่อนเรียกก่อนเร็วเร็ว รีบกลับไปซ่อม ventilation เร็ว โอ้ยแม่งขึ้นท่อมาแล้ว แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนผมก็ไม่รู้นะ audio ใช้ไม่ได้ก็ไม่มีคุณค่าถ้าเราจะกลับไปดูในส่วนของวิดีโอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็ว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  quick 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 โอ้ย audio error อีกโถเว้ย เร็ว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  เร็วเร็วครับเร็วเร็วครับ Phantom Freddy ก็ยืนป้วนเปี้ยนอยู่ข้างหน้าอยู่ได้เฮ้ย โอ้ตกใจ ตกใจนึกว่ามันมาแอบดูโอเคเรียกมันมา เรียกมันมา toggle ไปดูดิ โอเคไอ้นั่นใช้ไม่ได้รีบกลับไป ปิด ซ่อมก่อนเลยเร็วๆครับเร็วๆครับมีบรรดาน้องๆนะครับบอกว่าเกมนี้มันมีมินิเกมเออผมก็ไปผมก็ไปอ่านไอ้ตัววิเอ้ากดผิดโถ่เว้ย บอกลาโลกได้เลย สวัสดีนะ เจนลาก่อนนะ เจนไม่อยากเล่นแล้ว เจนว่าเจนไม่รอดนะ โอเค โอ้ อยู่ข้างบนไหมมันอยู่ข้างบนไหม โอเคท่อระบายอากาศเคลียร์นะครับ ข้างล่างก็น่าจะเคลียร์เฮ้ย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 เรียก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 มันกลับไปเรียกมันไปอยู่ห้องโอ้ย audio เสียผมไม่รอดครับ เรียบร้อย ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็คงโผล่เข้ามาเรียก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 มันกลับไป ถ้ามีโอกาสเรียกมันกลับไป ซ่อมโอเค โอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นมันเดินทะลุ เดินเดินอยู่ข้างหลังอะเมื่อกี้ตอนที่โอ้ยเรียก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 เร็วเลยเร็วเลย เร็วเร็วเรียกเฮ้ยไม่ทันละ fuck you อ่า ทำใจดีๆเข้าไว้แล้วสู้ต่อไปนะทาเคชิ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 โอเค อยู่ไหนเอ่ย toggle มาปิดกันในส่วนของ Camera สิบสี่ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บโอเค เรียกมัน เอ่อ ขออนุญาตเรียกมาอีกทีนึง โอเค รีบไปซ่อม audio ด่วนเลย คือคืนมันยิ่งมากขึ้น มันมีความรู้สึกว่า audio เนี่ย เปิดครั้งสองครั้งก็เสียแล้ว แล้วก็ซ่อมนานด้วยนะ เป็นสิ่งที่มันไม่ดีเลย เฮ้ย แม่งลืมไปโถย มีน้องๆบอกว่าถ้าสมมติมันมาอยู่กล้องนั้นแล้ว อย่าไปเรียกซ้ำ ไม่ดีนะครับ โอเค เรียกมันมาตรงนี้ก็ได้ โอเค เรียกมันกลับมา ventilation ปามิกกู เมื่อกี้ผมเห็นแมนเกลแต่โชคดี โชคดีหน่อยที่ผมไม่ไม่เอ่อไม่ได้เปิดหน้ามันนะครับ โอเค เดี๋ยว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 เราค่อยมาซ่อม ventilation เรียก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  เรียกมันลงมา เรียกมันลงมา ซ่อม ventilation ด่วนเลย เร็วเร็วเร็ว เอาละ เอาละ เอาละลุ้นไว้ลุ้นไว้ มา โอ้โห ไอ้เหี้ยไข่ตั้งเลยสัตว์ มันจะยากสักแค่ไหนเชียววะนาย โอ้ โอเค เรียกมันมา กล้องที่สิบอ่ะ ตามนั้น กล้องสิบเหรอ กล้องสิบ toggle กล้องสิบ กล้องสิบก็ต้องสิบสี่ปิด โอเค กึ๊บ โอเค เรียกมันมาอีกทีนึง โอเค แล้วรีบไปซ่อม ปึ๊บ อ่า ตามนี้ โอเค มาไหม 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 มันไปอยู่ไหนล่ะ โอเค วิดีโอเสีย วิดีโอเสีย เอ้า ซ่อมผิดโถเว้ย แม่งเอ้ย โอเค มันยังไม่มากล้องนี้เลย มันไปไหนวะ ไปไหนวะ ชิบหายแล้วครับ ผมหาตัวมันไม่เจอ ชิบหายแล้วครับ ผมหาตัวมันไม่เจอ เรียกมาเก้าก็ได้ โอเค รีบไปซ่อม รีบไปซ่อม เฮ้ย ventilation เสีย เร็ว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 ระบบระบายอากาศเสีย เร็ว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  audio อย่า อย่างอแง <laughs> เร็วเร็วครับ โอ้โอ้ปี๊บปี๊บปี๊บแล้ว แสดงว่าเสียงสัญญาณปี๊บปี๊บปี๊บอย่างเงี้ย คือ เออมันมีโอกาสที่ตัว Springtrap จะขึ้นมาได้ นี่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 เสียง เสียง เสียง ปิดปิดปิดเร็ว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  เร็ว เรียบร้อย เรียกมันกลับมา เรียกมันมา โอเค ซ่อม camera system โอเค อ่าฮะ เร็ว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 โอ้ย ใจร้อนมากกันตอนนี้ <laughs> ใจร้อนจริงๆเลยนะ ใจร้อนสุดๆเลย เฮ้ย โอ้ย บอลลูนเฮีย เวน ventilation เร็วเร็วเร็วโอ้ยมันขึ้นมาแล้ว โอ้ตาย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 มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว อ๋อ fuck โอ้ยเร็ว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  มันอยู่ไหนแล้วทีนี้ คือถ้าสลับกลับไปแล้วมัน audio มันใช้ไม่ได้ มันก็ไม่มีความหมายอะนึกออกใช่ไหมครับ เออ โอเค มันอยู่ช่องไหนล่ะ มันอยู่ช่องไหน ช่องสาม ช่องเจ็ด ช่องเก้า ฟรีทีวีเคเบิลเฮียอะไร โอเค อ๋อ มันอยู่ช่องนี้ เรียกมันกลับไป กลับไป กลับไกลอะไรล่ะ โอเค ล็อกไว้ ล็อกไว้ audio error โอเค เฮ้ย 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 ซ่อม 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 เร็วเร็วเร็ว เร็ว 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 เร็วสิ เรียกมันกลับไป เรียกมันกลับไป เรียกมัน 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 เร็ว เร็ว ไปแล้ว ไปแล้วนะ โถ่เอ้ย ลนน่ะ <laughs> โอ้ ตีสามแล้วด้วย เร็วมาครึ่งทางแล้ว อย่าเพิ่งเข้ามานะ Springtrap Springtrap เราและนายไม่ได้บาดหมางกัน นะจ๊ะ นะจ๊ะ Audio Error โถ่เอ้ย เร็ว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 เมื่อกี้ สัญญาณที่กล้องสองมีปัญหา ผมเชื่อว่ามันจะต้องไปที่กล้องสอง แล้วเราจะต้อนมันไปเรื่อยๆ โอ้ย ventilation อือหือเออ ดี <laughs> ไม่ต้องออกแล้วเล่นอยู่ในแค่นี้แหละแม่ง <laughs> ยิบหายคาเมล่าเสียด้วยอีกดิ โถ่เอ้ย ตอนมาสามโอเค toggle มาดู ปิดสิบห้าไว้ โอเค มันมาตรงนี้ เร็วเร็วเร็วรอให้ใช้ได้ เรียกไปสี่ โอเค สวยงามมา หรือว่าเราจะผ่านคืนนี้ไปได้อย่างนี้นี่เอง เจนว่าอย่าเพิ่งตอแหลเลยนะ รอให้มันผ่านก่อนดีกว่าไหมอะ โอเค โอ้ audio error อีก ซ่อม โอ้ย แม่งเอ้ย ventilation ต่ำอีกกู รีบซ่อมก่อน รีบซ่อมก่อนแล้ว ซ่อมอันนี้แล้ว กลับไปนั่นไง เห็นไหม เรียกมัน เออ เรียกมันแล้วก็ค่อยซ่อม audio ก่อน อ่า เฮ้ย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  เรียกไปแล้วไง เราเรียกนายไปแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เราเรียกนายไปแล้วไง จะมาทำไมอีกอ่ะ เฮ้ย ตีสี่แล้วด้วย โอ้โหย Springtrap อย่าทำตัวแบบนี้ เรียกไปแล้ว เรียกไปแล้วไง เออ ไปเหอะ ไป ไม่มาใช่ไหม <laughs> ตีห้าแล้ว โอ้ย เฮ้ย <laughs> อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ <laughs> อย่าทำแบบนี้ ไอ้เฟดดี้อะ โถ่เอ้ย มาโอ้ยเมื่อกี้เสียดายว่า แม่งเอ้ยตีห้าแล้วว่ะ เรียกมันมากล้องสิบกล้องสี่กล้องสามโอเคปิดตรงนี้ไว้ เสียดายอ่ะยังเสียดายไม่หายเลย โถ่เอ้ย เรียกมันมาแล้วรีบกลับไปซ่อม โอเค ผมสังเกตนะครับ Audio ดี เอ่อ Audio เนี่ยมันใช้ประมาณสองครั้งมันก็จะมีปัญหานะ แม่งเอ้ยแล้ว Fox ซง Foxy มายังไงก็ไม่รู้จริงๆนะ <laughs> ตั้งแต่ภาคสองแล้วภาคภาคสองเนี่ยผมตายเพราะ Foxy เยอะมากอะ่ะ เออ แล้วมาภาคนี้อีกยิ่งมาโอ้โหปวดจิตครับพูดเลย โอเคโอ้ยมาอีกแล้ว <laughs> ไอหมาเหี้ย <laughs> เร็วเร็วเร็ว reboot all reboot all เร็วครับเร็วครับเร็วครับคิดถูกป่ะวันนี้กด reboot all เนี่ย โคตรนานเลย เร็วเร็วโอเค หายเสียแล้วกลับไป กลับไปโอ้ย โถ่เอ้ย แม่งเอ้ยบอลลูนมาสลับหน้าต่างไม่ทัน เร็ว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  ยังไม่ต้องมีตัวอะไรมานะโอเคมันมาช่องนี้ รีบ toggle กลับไป audio เสีย รีบกลับมาโอเคเร็วปึ๊บ เมื่อกี้มันอยู่แคมเมราสิบนะครับเราจะพยายามต้อนให้มันอยู่บริเวณนั้นแหละไม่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 ต้องไม่ต้องเกินพื้นที่ ไม่อย่างนั้นเราตามมันไม่ทันจริงๆโอเค สิบไปแล้วมันไปแล้ว สิบเอ็ดสี่อ๋อตอนนี้มันมาอยู่สามอืมอืมอืมตอนนี้มันมาอยู่สาม ไปแล้วไปแล้วด้วย ไปแล้วด้วยเรียกมันกลับมา โอ้ยโอ้ย audio ก็เสียโถ่เอ้ย ไอ้ Foxy เอ้ย เออ ขอไปเรียกมันก่อนเรียกมันไปก่อน เรียกมันเรียกมันเรียกมันไปก่อนโอ้ยเรียกผิดอ่ะ เออ เฮ้ยมันจะอะไรนักหนาวะฮะ แม่งเอ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรปะมีตัวอะไรอยู่ปะ ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อนี่มันอยู่ตรงนี้โอเคเรียกมันมาตรงนี้แล้วกันเรา toggle ปิดอันนี้ไว้นะครับสิบเอ็ดไว้โอเค เรียกไปเก้าเรียกไปเก้าเร็ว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 เรียกไปเก้าโอเคซ่อม ซ่อม audio ก่อนละกันจะได้เรียกมันได้แคมเมราไม่เป็นไรหรอกเออแค่เราไม่เห็นเราก็อย่าอยู่แช่หน้าต่างนานๆก็พอนะ เรียกมา โอเค ซ่อมคาเมล่า คือเสียงอะมันต้องมีเบาะมันต้องมีต้นตออะไรสักอย่างอะผมว่า มันไม่มีทางให้เรา มันไม่มีทางที่แบบดังขึ้นมาธรรมดา อย่างเช่น คือเสียงหลายภาคแล้วผมสั่งเอ้ย ventilation เสียโถเอ้ย เร็ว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  audio เร็ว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  อย่าเพิ่งขึ้นมานะครับ โอ้ยปี๊บปี๊บแล้ว ปี๊บปี๊บแล้วตอนนี้มันขึ้นมาได้สบายเลย อย่าเพิ่งขึ้นมานะครับ อย่าเพิ่งขึ้น อย่าเพิ่งขึ้น เป็ดเป็ดเป็ดเร็วเร็วโอเค โอเค เฮ้ย แมนเกลโถเอ้ย เร็ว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  แม่งเอ้ย ไอหมาเหล็กบ้า <laughs> แม่งเดี๋ยวกูจับทำปากกาเลยเนี่ย เกี่ยวอะไรกับปากกาวะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ เกี่ยวอะไรปากกาก็ไม่รู้ เฮ้ยพับเพชรโถเอ้ย โอ้โห หนักเลยทีนี้ อือหือ โอ้ย พับเพชรมาคือหนักอะจริงๆ โอ้ย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเอาเวลาโหตุจงไปเถิดไปเถิดหนา <laughs> อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงไปเถิดหนา เรียกมา โอเค โอ้โห พังแม่งให้หมด เยี่ยม <laughs> ผมไม่รอดครับ <laughs> กูดูจากสถานการณ์แล้วกูไม่รอดชัวร์ครับ ถ้ามึงคิดจะพังขนาดนี้ กูว่ากูไม่รอดชัวร์ครับ โอ้ แล้วอย่างนานอะ โอเค มีตัวเหี้ยอะไรมายืนรอไหมเนี่ย โอ้ มันยังไม่ปะเฮ้ย เฮ้ย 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 เรียก เรียกไปสอง เรียกไปสอง เร็ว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  เร็วเร็ว เร็วเร็ว เรียกไป โอเค ซ่อม เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิด มัน มัน มันยังไม่ได้เดินมาฝั่งซ้ายมือนะ มันก็มีโอกาสที่จะไปกล้องสอง มันก็มีโอกาสที่จะไปกล้องสอง ใช่ไหม เรียกอีกที ใช่ไหม ไปเถอะ <laughs> ไปเถอะ จริงๆตรงนั้นน่ะ พื้นที่ก็โล่ง มายืนตรงนี้ ไม่ดีหรอก <laughs> เราอยู่ได้ สปรินแท็บ อย่าทำตัวมีปัญหานัก <laughs> อย่าทำตัวมีปัญหานักเลย นะ ขอร้อง ฮะ โอ้ย ผมดันเผลอเรียก กล้องที่มันยืนอยู่แล้วอะ แม่งเอ้ย ซ่อม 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 เร็ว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  เร็วครับ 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 เร็ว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  หุยเล่หุย เอาหุยเล่หุย พึบ สอบกลับไป เรียกมันไป กล้องสอง พึบ อ่า แหมหายแวบไปกับตา <laughs> แหม หายแวบไปกับตาเลย โอเค ventilation เสีย เร็วเร็ว เร็ว เร็ว โอ้โห มือมันเกร็งอ่ะ เร็ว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  เดี๋ยวมันขึ้นท่อมาเร็วเร็ว โอเค ไม่ได้ขึ้นมาหรอก ไม่ได้ขึ้นมาหรอก มันมาอยู่ไหม Audio เสียนะครับ โอเค รีบกลับไปซ่อมด่วนเลย Audio เสียรีบกลับไปซ่อมด่วนเลย Phantom อย่า Phantom อย่า Phantom Freddy อย่า อย่า อย่าเสือกในทุกๆเรื่องขอร้อง เรียกมันกลับไป โอเค ตีสี่แล้วเว้ย มีลุ้นเว้ย มีลุ้น อืม เร็วครับ เร็วครับ โอเค กล้องสอง โอเค มันอยู่เรียกไปกล้องสาม โอเค ข้างบน toggle ไว้แล้ว มันไปแล้ว กลับมาซ่อมด่วนเลย ปึ๊บ <laughs> กูเป็นตีห้าแล้ว <laughs> ตีห้าแล้ว เร็วๆ โอเค โอ้ย โอ้ย ตื้อจังเลย คอตื้อเลยวะ โอ้โห ตีห้าแล้ว โอ้โห คือตอนเนี้ยไล่ตอนแม่งอยู่กล้องสองกล้องสามอยู่แค่นั้นน่ะ จริงๆไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ ไม่เป็นอันทำอะไรละ โอเค อยู่กล้องสามเรียกไป ventilation เสีย ไม่ต้อง ไม่ต้องมา ventilation เสียซ่อม ซ่อม โอเค เร็ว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 อย่าขึ้นท่อมานะครับ ขอร้องอย่าขึ้นท่อมาอย่างเดียว มาแล้ว ไป โอเค เรียกมันแล้ว โอเค มันไม่วิ่งมา มันไม่วิ่งมา ผมเห็นอยู่ตรงนี้ ตีห้าแล้ว เฮ้ย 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 วิ่งมาแล้ว โอ้ ผ่าน <laughs> ขอยกความดีครั้งสุดท้ายนี้ให้กับพี่เบริเฟอร์ โอ้ย อะไรอะ เด็กน้อย เด็กน้อยร้องไห้ น่าจะเป็นวิญญาณหนึ่งในวิญญาณที่โดนมาสคอต เออเราเรามาสคอตแล้วนะครับ จับไป เด็กน้อยร้องไห้ตัวขาวโพลนเชียว เธอเป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้ ไม่เอาสิ เอาแล้วเดินไปไหนวะเนี่ยกู <laughs> มันให้เดินไปไหนอะ โอเค มันให้เดินไปไหนวะเนี่ย เมื่อตอนคราวที่แล้วมันจะมีเอ่อบันนี่อะเดินนำอยู่ไง แต่อันเนี้ยมันไม่มีอะไรตัวตัวอะไรเดินนำอะไรเงี้ย เออ ไปทางนี้ไปทางนี้จำได้จำได้ ฮะ ตัวอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ จับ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 ไล่จับไล่จับ ตัวอะไรอ่ะ ผีเด็ก <laughs> ผีเด็กกับผีม่วง ไล่จับ เร็ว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 จับมันจับมัน ปึ๊บ อ้าว เข้าเฟรดดี้หัวเราะ <laughs> อ้าว เลือดไหล แล้ว ตาย ฮะ What the fuck ผีที่คอยตามรังควานในร้านเฟดดี้จบเกม แต่จบแบบ bad end <laughs> จบแบบ good end ยังไงอะไม่ได้แล้ว ผมจะต้องไปหามินิเกมเล่นนะครับ เพื่อที่จะได้จบแบบ good end นะครับ โอเค ยังไงเอ่อ Five Nights at Freddy's ผมก็ cast จบเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่เอ่ออยากดูผมเล่นเอ่อเนี่ยมันมีโหมดเพิ่มมาอีกทั้งสองโหมด Nightmare กับ Extra นะครับสำหรับใครที่อยากดูต่ออยากให้ผมกลับมาเล่นอีก ก็ Request กันเข้ามาเยอะๆ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นแฟนคลับกันด้วย และอย่าลืมไปสนับสนุนสินค้าถูกลิขสิทธิ์เกมแท้นะครับจากแฟนเพจ Play c h e l i o s แล้วก็ไปถูกใจด้วยนะครับ เพราะว่าเพจนี้มีมากกว่าเรื่องข่าวสารเกี่ยวกับเกมแน่นอนนะครับ โอเค ฝากไว้เพียงเท่านี้ Subscribe ด้วย bye ไปดีใจแป๊บนะ เล่นจบแล้ว <laughs> bye.